การเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก โดยที่ไม่มีผู้ปกครองไปด้วยของหนูและเพื่อนอีก 11 คน 皆さんこんにちは。バンコク子ども新年大使のปัญญาพรです。สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงปัญญาพรอยู่เล่ เป็นยุวทูตแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมรุ่นที่ 32 ระหว่างกรุงเทพมหานครและเมืองยาชิโย ประเทศญี่ปุ่นค่ะ การเดินทางครั้งนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกรุงเทพมหานครและเมืองยาจิโย ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นมายาวนานถึง 30 ปีแล้วค่ะ และหนูก็ได้เป็นตัวแทนรุ่นที่ 32 ของโครงการนี้เลย โดยทริปนี้เราจะอยู่ที่ญี่ปุ่นกัน 1 สัปดาห์เต็มๆ แต่ก่อนที่หนูจะพาไปดูว่าที่ญี่ปุ่นหนูได้ไปทำอะไรบ้าง และได้เจออะไรบ้าง หนูขอเล่าก่อนนะคะว่า โครงการนี้คืออะไรและหนูได้มาได้ยังไง โครงการนี้เปิดรับเฉพาะนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ แต่ละโรงเรียนจะส่งตัวแทนได้ 1-3 คนขึ้นอยู่กับขนาดของโรงเรียน หลังจากนั้นเราจะต้องผ่านการคัดเลือกถึง 2 รอบใหญ่ๆ รอบแรกคือการเขียนเรียงความและการแสดงภาวะผู้นำและการทำงานเป็นกลุ่ม จากนั้นจะคัดให้เหลือเพียง 80 คนเพื่อเข้าสู่รอบที่ 2 รอบที่ 2 คือการเข้าค่าย 3 วัน 2 คืน ซึ่งเราต้องแสดงความสามารถพิเศษ การอยู่ร่วมกับเพื่อนๆ และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ บอกเลยว่าแค่ได้เข้าค่ายก็สนุกและได้ทำอะไรเยอะมากแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหาเพื่อนใหม่ ความรู้ใหม่ หรือประสบการณ์ที่ไม่มีในห้องเรียนเลย
หลังจากที่เราได้ผ่านการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 12 คนของโครงการ สิ่งแรกที่เราต้องทำไม่ใช่การเตรียมกระเป๋านะคะ แต่คือการต้อนรับเพื่อนใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ใช่แล้วค่ะ ยุวทูตจากเมืองยาชิโย ประเทศญี่ปุ่น ก็บินมาที่ประเทศไทยเช่นกันค่ะ และเขาก็มีทั้งหมด 12 คนพอดีกับพวกเรา และบัดดี้ของหนูก็คือคิระน่ารักสดใสร่าเริงมากเลยค่ะ ในวันแรกเรามีงานเรียนต้อนรับพวกเขามีทั้งการโชว์รำวงพาเพื่อนญี่ปุ่นมาร่วมสนุกและวันต่อมาเรามีภารกิจสำคัญก็คือจะต้องแนะนำวัฒนธรรมไทยให้กับบัดดี้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการแต่งชุดไทย สาธิตมวยไทย การทำอาหารไทย และแน่นอนที่เราจะต้องได้ลองชิมส้มตำครั้งแรก พูดเลยว่าเผ็ดจนร้องไห้ แต่เขาก็บอกว่าอร่อยนะคะ หลังจากกิจกรรมสนุกๆผ่านไป บัดดี้ของเราก็จะต้องกลับประเทศญี่ปุ่น ก่อนกลับพวกเรามีพิธีแลกเปลี่ยนของที่ระลึกให้กันด้วย บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ซึ้งกันมาก คิระถึงกับร้องไห้เลยค่ะ เพราะไม่อยากกลับ แต่สำหรับการเดินทางของยุวทูตยังไม่จบ หลังจากบัดดี้กลับไป เราก็ต้องเตรียมตัวอบรมเตรียมพร้อมก่อนบิน ทั้งการฝึกภาษาญี่ปุ่น การเรียนรู้มารยาท การใช้ตะเกียบ และการทานอาหารญี่ปุ่น และที่ขาดไม่ได้เลยคือการแสดงที่เราจะเอาไปโชว์ที่ญี่ปุ่น
เรียกได้ว่า
เป็นช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวที่เข้มข้นและอบอุ่นมากเลยค่ะ
ในวันเดินทางที่สนามบินคึกคักมาก มีผู้ปกครองคุณครูตามไปส่งหนูและเพื่อนๆกันแน่นสนามบิน เราใช้เวลาเดินทาง 6 ชั่วโมงถึงญี่ปุ่น
หลังจากที่เราผ่านด่านตม.เข้ามาได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ทานมื้อแรกที่ญี่ปุ่นเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นกับอาหารญี่ปุ่นแสนอร่อย แล้วคืนแรกเราก็นอนที่โรงแรมในญี่ปุ่นที่นี่น่ารักมากเลย มีชุดนอนให้ด้วย เช้านี้อากาศเย็นมากเหมือนฤดูหนาวของไทยเลยค่ะ ลมเย็นๆสดชื่นมาก วันแรกของการอยู่ญี่ปุ่น กิจกรรมแรกที่หนูทำก็คือการเรียนรู้พิธีชงชาของญี่ปุ่น ที่ศูนย์วัฒนธรรมบุงกะเดนโซคัง หนูตื่นเต้นมากเพราะเคยเห็นแต่ในหนังหรืออนิเมะ แต่ครั้งนี้ได้มาลองของจริงเลย เราเริ่มจากการล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็มีขนมมาให้ทาน ก่อนที่จะดื่มมัทฉะร้อนๆหอมมากเลยค่ะ ช่วงสายๆเราก็เดินทางไปยังศาลาว่าการของเมืองยาชิโยที่นี่หนูได้ขึ้นไปกล่าวต้อนรับเป็นภาษาญี่ปุ่นต่อหน้านายกของเมืองยาชิโย เป็นครั้งแรกที่หนูได้พูดญี่ปุ่นแบบทางการต่อหน้าคนญี่ปุ่นจริงๆ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี จากนั้นเรามาที่สวนกุหลาบเคเซค่ะ ที่นี่สวยมากเต็มไปด้วยดอกกุหลาบหลากสีมากกว่า 5,000 สายพันธุ์เลยทีเดียว หนูได้กินข้าวเบนโตะที่นายกรัฐมนตรีจัดเลี้ยงให้ด้วย ที่ตื่นเต้นที่สุดคือการได้เจอคนแสดงเป็นรูปปั้นหินนิ่งๆ เขายืนนิ่งเหมือนหุ่นเลย หนูแอบตกใจอยู่แต่หนูก็ตื่นเต้นมาก ที่นี่หนูยังได้ชิมไอติมรสกุหลาบกลิ่นหอมหวานเย็นสดชื่นสุดๆ ถ้าได้กินตอนอยู่ไทยช่วงร้อนๆต้องฟินแน่เลยค่ะ แต่ไฮไลท์ที่สุดของวันนี้ก็คือการได้เจอเพื่อนๆยุวทูตญี่ปุ่นอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมามากกว่า 3 เดือน แล้วเราก็ได้กินข้าวเย็นด้วยกัน พูดอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพัก วันนี้เป็นวันที่ 2 ของหนูในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เช้านี้เราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะได้ไปทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่โรงเรียนประถมศึกษาในญี่ปุ่น ตอนรถบัสขับมาในโรงเรียนหนูตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอาคารเรียนมีนักเรียนถือธงชาติไทยและธงชาติญี่ปุ่นโบกต้อนรับพวกเราด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา พอเดินเข้าหอประชุมพวกเรานั่งบนเวทีมีเก้าอี้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีเพื่อนๆมามอบของขวัญเล็กๆให้ด้วย หลังจากนั้นก็มีการแสดงสุดพิเศษน้องๆเขียนตัวอักษรฮิรากานะข้างล่างเวทีอย่างตั้งใจมาก ต่อจากนั้นเราได้ไปเยี่ยมชมห้องเรียน ทางโรงเรียนจัดเตรียมชุดยูกาตะให้หนูและเพื่อนๆด้วย หนูตื่นเต้นมากพร้อมใส่รองเท้าของนักเรียนเหมือนหนูได้กลายเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นจริงๆเลย แต่ที่น่าประทับใจที่สุดคือบัดดี้ที่โรงเรียนเตรียมให้เขาดูแลพวกหนูดีมาก พาไปร่วมกิจกรรม สอนเล่นดนตรีญี่ปุ่น เขียนตัวคันจิ และสอนเล่นเครื่องเล่นพื้นบ้านของทางญี่ปุ่น สนุกจนไม่อยากกลับเลยค่ะ ตอนพักกลางวันหนูได้ไปทานอาหารบนชั้นเรียนของญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก่อนกลับพวกเราได้ ขึ้นแสดงรำไทย ร้องเพลงด้วยค่ะ มีทั้งเพลงยามเย็น และการแสดงเซิ้งกะโปและเพลงดอกไม้ของน้ำใจ ทุกๆ คนตั้งใจแสดงมาก หนูหวังว่าคนจะรู้จักประเทศไทยมากขึ้นผ่านการแสดงนี้ สุดท้ายก่อนออกจากโรงเรียนหนูแจกของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆญี่ปุ่น เป็นพวงกุญแจรูปช้างน่ารักน่ารักที่หนูเตรียมมาเองด้วย จากโรงเรียนเราไปต่อที่สถานีดับเพลิงยาจิโย กิจกรรมที่ตื่นเต้นที่สุดคือหนูได้ขึ้นกระเช้าดับเพลิงสูง 20 เมตร หนูยังได้เรียนรู้รถดับเพลิงมีหลากหลายประเทศไม่ได้มีแค่คันแดงๆ แบบที่ทุกคนเคยเห็น มีทั้งรถช่วยชีวิต รถน้ำแรงดันสูง และรถสำหรับพื้นที่แคบ ช่วงเย็นเรากลับมาที่โรงแรมเพื่อร่วมงานเลี้ยงพิเศษกับครอบครัวอุปถัมภ์ที่จะมาดูแลเราต่อจากนี้ หนูและบัดดี้คนไทยของหนูตะไคร้ก็ได้ไปพักกับครอบครัวของคิระบัดดี้คนญี่ปุ่นของหนูเอง ก่อนจะเข้าบ้านเราแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อวัตถุดิบเตรียมอาหารไทย หนูตั้งใจจะทำต้มยำกุ้งกับแกงเขียวหวาน แต่พอไปถึงเศร้ามากเลยค่ะ เพราะหาผักที่ต้องใช้ไม่ได้เลย สุดท้ายเราก็ต้องซื้อแค่กุ้ง เห็ด ไก่กลับไป ครอบครัวของคิระมีพ่อแม่ คิระและน้อง คนตื่นเต้นมากถึงจะพูดอังกฤษไม่คล่อง แต่เราก็ใช้ Google Translate คุยได้อย่างไม่มีปัญหา หนูมอบของฝากที่เตรียมมาให้กับบ้านของเขาด้วย และคิระก็เปิดภาพถ่ายจากตอนที่เขาไปเที่ยวเมืองไทยให้หนูดู ภาพที่เขาถ่ายสวยมากๆเลย ก่อนจะแยกย้ายไปนอน หนูรู้สึกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อบอุ่นหัวใจมาก เช้าวันนี้เราเริ่มต้นที่บ้านของครอบครัวคิระ อาหารเช้าเรียบง่ายแต่อบอุ่น มีขนมปังแซนด์วิชและนมที่คุณแม่เตรียมให้ จากนั้นเราออกเดินทางไปโตเกียวซีไลฟ์พาร์คได้ชมสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด ทั้งเพนกวิน ปลากระเบน และปลาฉลาม น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ต่อด้วย Diamond and Flower Ferris Wheel ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีหมอกลงจนไม่เห็นวิวของภูเขาไฟฟูจิหรือโตเกียว แต่การที่ได้นั่งชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นกับครอบครัวก็ยังอบอุ่นมากเช่นกัน มื้อเที่ยงเราไปที่ Diver Tokyo City หนูได้ทานของอร่อยๆ และเดินช้อปปิ้งที่ร้านการ์ตูนทั้ง Pop Mart Sanrio ชินจัง รวมถึงดองกิ ที่นี่มีหุ่นยนต์กันดั้มขนาดเท่าตัวจริง ที่เป็นแลนด์มาร์คโดดเด่นของที่โตเกียวเลยค่ะ กลับมาถึงบ้านหนูคิระและตาไคร้ช่วยกันทำอาหารเย็น พวกเราได้ทำต้มยำกุ้ง ไข่เจียว แบบไทย และแกงเขียวหวาน คุณแม่คอยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด ครอบครัวบอกว่าเผ็ดนิดแต่อร่อยมากค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยได้ใส่ชุดยูกาตะแบบญี่ปุ่น และได้เล่นไฟเย็นกันหน้าบ้าน บรรยากาศเหมือนงานเทศกาลนัตสึมัตสึริเลย เราสนุกกันมากจนพ่อต้องออกไปซื้อไฟเย็นเพิ่ม ก่อนนอนเรายังได้เล่น Nintendo ด้วยกันเป็นคืนที่อบอุ่นและน่ารักที่สุด
วันนี้เราอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์เป็นวันที่ 2 เริ่มต้นด้วยเช้าวันใหม่ด้วยข้าวปั้นและอาหารญี่ปุ่นอร่อยมากค่ะ หลังจากนั้นเราไปร้านดองกี้ขนาดใหญ่เพื่อซื้อขนมและของฝาก คุณแม่แนะนำให้ไปซื้อวิตามินซีเป็นของฝากผู้ใหญ่ เพราะคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับสุขภาพ ช่วงบ่ายเราไปเล่นเกมที่อีออนมอลล์มาคุฮาริได้ลองเล่นเกมเครื่องแข่งรถ และเกมสนุกๆหลายอย่าง ได้หัวเราะและสนุกไปกับเพื่อน ตอนเย็นเราไปร่วมงานชมรมได้รับขวัญ กิจกรรมมีทั้งเก็บถุงทรายใส่กระเป๋า ดอดจ์บอล คีบถั่ว ปั่นจิ้งหรีด และเกมวิ่งแบบทีม หนูสนุกมากๆ แถมทีมหนูยังชนะอีกด้วย พวกเราได้ทำการแสดงอีกครั้ง และจบงานด้วยการจับมือเป็นวงกลมร้องเพลง ดอกไม้ของน้ำใจด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นมากๆ จนหนูไม่อยากให้จบเลยค่ะ ตอนเช้า ครอบครัวอุปถัมภ์ได้พาเรามาส่งที่โรงแรม หนูโบกมือลา หลังจากนั้นเราเดินทางสู่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ เครื่องเล่นที่ได้เล่นวันนี้มีหลายอย่าง ทั้ง Big Thunder Mountain Jungle Cruise และ Splash Mountain หนูชอบ Star Tour กับ Splash Mountain มากที่สุด เพราะทั้งสนุกและตื่นเต้นในแบบสุดๆ ตอนเย็นพวกเราได้ล่องเรือชมโรงงาน รอบนี้บรรยากาศดีไม่มีลมแรงทำให้พวกเราได้เห็นแสงไฟสวยๆของโรงงาน และยังมีการฉายโปรเจคเตอร์เกี่ยวกับธรรมชาติของญี่ปุ่นลงผนังตึก ทำให้รู้สึกน่าทึ่งและประทับใจมาก และในวันต่อมาเช้าวันนี้ พวกเราได้ไปที่วัดอาซากุสะวัดพุทธชื่อดังที่มีคนมาขอพรในเรื่องการค้า จากนั้นเราไปที่โตเกียวสกายทรีทาวน์ถึงแม้วันนี้จะมีหมอกและมองไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิก็ตาม แต่หนูก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความสูง และวิวของเมืองโตเกียวที่งดงามมาก ก่อนกลับพวกเราแวะที่ Diver City อีกครั้งเพื่อถ่ายรูปกับหุ่นยนต์กันดั้มแลนด์มาร์คน่าประทับใจที่สุด ช่วงเย็นเรามีงานเลี้ยงอำลาเมืองยาชิโย หนูได้ทำการแสดงครั้งสุดท้ายบนเวที ร่วมถ่ายรูปกับบัดดี้ครอบครัวอุปถัมภ์เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักจากทั้งสองวัฒนธรรม ก่อนเดินทางกลับประเทศไทย เราแวะไปที่วัดนาริตะโชคดีมากเลยได้เห็นพิธีกรรมทางศาสนาชินโต แบบใกล้ชิด จากนั้นเราได้เดินทางไปสนามบินนาริตะเพื่อเดินทางกลับไทย หนูขอขอบพระคุณทุกคนที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบ หวังว่าคลิปของหนูจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ที่อยากเข้าร่วมโครงการนี้ หนูขอขอบพระคุณกรุงเทพมหานครสำนักงานยุทธศาสตร์ และสำนักการศึกษา ที่ได้จัดโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับทางประเทศญี่ปุ่นเมืองยาชิโยค่ะ ขอขอบคุณรองปลัดกรุงเทพมหานคร คุณวิรัต ผอ.ฉิม และขอขอบคุณคุณครูการ คุณครูสา คุณครูสวน เซนเซสุขุม และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ดูแลให้คำแนะนำเป็นอย่างดี และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราตลอดระยะเวลา 7 วันในการเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น และหากตลอดการเดินทางหนูกับเพื่อนมีดื้อซนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ พวกเราตั้งใจเรียนรู้ปรับตัวและเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้หนูหวังว่าโครงการดีๆ แบบนี้จะดำเนินต่อไปเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นต่อๆไป ขอขอบพระคุณมากค่ะ